รูปหัวใจหรือกดโปรไฟล์อยู่อยู่ข้างเนี่ยข้างล่างได้บ่ทดทดสอบกดเลยนะแม้ว่าช่วงกันเขาต้องเลื่อนหาว่ามันสังเกตง่ายๆครับบ่ได้ไลฟ์สดบ่ไลฟ์สดก็ไปเบิ่งสตอรี่รถครับสำหรับเป็นเพื่อนเฮานี่มันเบิ่งง่ายๆเห็นโปรแดงนั่นก็อยากให้ถามเมื่อมาหาเขาไปในห้องก็อยากถาม หรือตอนนี้เจ้าอยากฟังอยู่แต่ว่าที่จริงแม่ล้านต้องแม่อุทิศต้องกดรูปงานต่างๆของ Facebook เท่านั้นห้ามไปแชร์ในแอปอื่นห้ามไปแชร์ในแอป อื่นถ้าแชร์แชร์ในโลกโซเชียลแชร์ไปเลย แค่มีจัดแล้วล่ะ คือ บ่มีความหมายหรอกครับเขามาสิเขามาสื่อสารกันบ่ได้ บ่มีความหมายหรอกกันนี่นะยังมีเขามาติดตามเฮาเฮาก็จะได้ตอบแทนขอบคุณเพิ่นนะครับเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งโดยพลัก เร็วไวนะครับ ไอ้พี่น้องอยู่จังไดกินจังไดบ่ทั้งคุณเนาะ อันนี้เฮาก็ยังบรรยากาศไปแล้วนะครับ บอกพรรษาละพระเจ้าก็เขาดอเขาก้อยเกี่ยว ก็สิเป็นป้ายนะครับ ก็สิไปตามยังสิ ขาดว่าไรนะครับยังสิขาดว่าไรก็คือการกดถูกใจกดคอมเมนต์กดแชร์เนี่ยเป็นสิ่งดีดีที่สุดครับมันที่เป็นผสมผสานกับให้เกิดผล ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องเนาะให้ศึกษากันไว้เนาะครับเนาะก็มีเรื่องไหนเดี๋ยวมีเรื่องไหนที่ ครับ โอ้คืออยากนอนแต่เว้นถึง แมว ตาพัว แม่ ล้านเนาะครับ แม่ล้านคำผ้าเขียวนะครับ แม่อุทิศพาดแม่แม่อุทิศ แม่อุทิศตา ตาพัวเนาะครับ ป้าพี่ครับอ่าอยู่ดีแม่งอ่ะไปเรื่อยครับไปเรื่อยสู้ตอนนี้ต้องสู้ไปเรื่อยอ่าอ่า คนเขาไปเบิ่งบ่ขาดที่หาคนก็โอเคละโอเค ดีกว่าคนบ่เขา คำผ้าเขียวเนี่ยก็คอมเมนต์บ่ได้เขามาซื่อๆนะครับนี่มีปัญหาแล้วเนาะครับ มหาก็สิเขียนไว้เด้ เขียนไว้ว่าเวลาเขาไปห้อง สู้เขาเฮ็ดดีๆเขาเฮ็ดหลายๆเขาเฮ็ดหรือฮู้จักเขาเฮ็ดสู้มาหลายๆข้อสองป้าพี่ครับเอออยู่ดีแม่งอ่ะไปเรื่อยครับไปเรื่อยสู้ตอนนี้ต้องสู้ไปเรื่อยอ่าอ่า คนเขาไปเบิ่งบ่ขาดที่หาคนก็โอเคละโอเค ดีกว่าคนบ่เขาอ่าเขียนรายชื่อตาม อ่าเป็นคอมเมนต์เฮาเฮาก็เขียนไว้เขียนไว้เป็นที่ คือสำรวจเบิ่งว่าผู้ใดเพิ่นมา ว่าเขาก็ต้องให้มีสีสันหน่อยหนึ่ง มีสีสันมี อ่า สิ่งดึงดูด ครับนี่ก็คือ ข้อมูล ข้อมูลเบื้องต้นที่เรานำเสนอนะครับพี่น้อง มันก็ ข้อสี่ปฏิบัติตน ให้ปฏิบัติตามเนื้อหาของแฟลตแพลตฟอร์ม เฟซบุ๊กเขากำหนดให้ครับ เป็นธรรมดาวิถีของไทบ้าน ครับ สู้เขาเฮ็ดดีๆเขาเฮ็ดหลายๆเขาเฮ็ดหรือหูจักเขาเฮ็ดสู้มาหลายๆ ข้อสอง อย่าเป็นคนปากกึกเด้อครับพี่น้องคันเขาไปมาหาเขาไปห้องไหนก็บอกแน่แจ้งแน่ว่ามีที่หยังคนตัวไหนตัวนั้นอันนั้นผิดเจ้าไปถามเรื่องแต่เรื่องสวดคนไรเท่าใดแล้วใกล้สิผ่านไปมีแต่ไปว่าของท่านอ่า พวกเจ้าว่า เฮาสิไปลงอยู่ เที่ยงคืนนะครับ เฮาก็สิลงเที่ยงคืนนะพี่ น้องก็พยายามเฮ็ดไปครับ ข้อมูลสำคัญที่สุดน่ะก็คือมา กะบ่นั่นเองเฮาบ่จักปัญหาแล้วก็ถามมาเนี่ยคันเขาไปจังซี่ก็ต้องถามเขาไปหาเป็นน้ำบ่ว่าแต่บ่ แต่แนวอื่นเพื่อนที่เขามากะ รู้สึกว่า ให้กำลังใจกันนะครับ แต่ว่าจะไปบ่เลี้ยงให้หน้าดูคันไปหางที่จะบ่จะสามจะสอแต่ว่าเลี้ยงไปให้ไปหน้าไปเก็บเม็ดเลยว่าจะไปถามแต่ยอดเกี่ยวกับ การทำงานเฮา ฉีดบำรุง จ้างคนจ้างคนงานมาดูแลจังซี่ครับมันก็หลายครับ เพราะฉะนั้น เฮาจึงคนเข้ามามาหามาหามื้อนี้ก็มีสองคนที่คอมเมนต์บ่ได้นะครับ จังแม่สุภาพกับ คอมเมนต์บ่ได้ครับ แม่สุภาพเนาะเจ้าว่า สังเกตเบิ่งบ่ บ่ต้องรอไประนอง ครับแจ้งมากจังนะครับแจ้งมากไปเรียกว่าไปกดติดตามไว้ มั่วจริงนะ นี่แหละมันเลยปิดกั้นเจ้าอ่ะพี่น้องเนาะ อ่าเขามาปัญหามันก็สิบ่มีปัญหานะครับคันเฮารู้จักกฎระเบียบเฮาคือคอยเดินตามไปเส้นทางของตนนะครับอย่างสง่าผ่าเผยนะครับ ครับ กะ ครับ สามารถสร้างคลิปในสตอรี่ได้บ่เกินสามสิบวินาทีสร้างได้ในสตอรี่ตามแพลตฟอร์มเพิ่น สอง บุคคลที่อยู่ในประเทศนั้นๆที่มีสิทธิ์ในประเทศประเทศนั้นคือจังเฮาเป็นคนไทยก็อยู่ในสิทธิ์ประเทศเฮานี่ก็ ในหัวข้อ ในหัวข้อที่ว่า ต้อนรับลมหนาวเช้าเลี้ยวนะครับ ต้อนรับ ในช่วงนี้เฮาเป็นช่วงที่เก็บตกช่วงเที่ยงเฮาก็สิไปหาบ่ายโมงแหละครับ เฮาสิไปลงอยู่ เที่ยงคืนนะครับ เฮาก็สิลงเที่ยงคืนนะต่างๆให้ความรู้ต่างๆนะครับในการสร้างรายได้นะครับสร้างรายได้ใน Facebook ในเลี้ยวนะครับก็บอกกันไปต่อๆกันไปเนาะครับคิดอยู่บ่แน่ เงียบเลย แมวอาทิตย์อยู่บ่กับแมวอาทิตย์อยู่กดรูปหัวใจกดอ่าคอมเมนต์กดอ่า ต้องขอมาดูแลของเฮาเพื่อนครับดูแลในการส่งงานเฮา ก็ทักทายแบบพี่แบบไปหาแม่ค้อนแล้วก็กลับมาของเจ้าของ ก็ไป หาผู้อื่นอยู่ไปหาผู้อื่นหลายคนอยู่ มันถึงเวลาแล้วเขาก็ก็ไปอ่าน เขาสิมองลักษณะนั้นนะครับแต่คือยังยังมีปัญหานะครับปัญหาที่ว่าต้องแก้ไขนะครับ คนตัวไหนตัวนั้นอันนั้นผิดเจ้าไปถามเรื่องแต่เรื่องสวดคนไรเท่าใดแล้วใกล้สิผ่านไปมีแต่ไปว่าของท่านอ่า พวกเจ้าว่านะครับ แต่ในส่วนไม่ที่จะเข้ามานะครับ ที่ละไปไปหัวลำเพียงทีละแม่ ไปหัวลำเพียงทีละเออต้องเพียงทีเด้เฮ็ดไปนะครับเฮ็ดไปเพราะได้คน ก็ออกพรรษาแล้วพระเจ้าก็สิหมายถึงว่าก็คือช่วงนั้นนะครับใกล้สิออกพรรษาแล้วครับพี่น้องใกล้แล้วนะ ก็เริ่มที่เปลี่ยนแปลงเขียนได้สองมือแล้วครับ ว่าสิอัดใส่กับว่าท่านได้มีอัดนะครับท่องว่าท่านได้เสียงเต้าว่านหมดครับเสียงสั่นเด้ครับ ซอยได้ได้พวกเจ้าก็ต้องถามกล้าว่ากล้าปากเด้ บอกว่าได้ Facebook ทั้ง Facebook อ่าเพิ่นกำหนดให้นะครับ เด้อพี่น้อง พยายามถ้าก็อยากให้ถามเมื่อมาหาเขาไปในห้องก็อยากถาม หรือตอนนี้เจ้าอยากฟังอยู่แต่ว่าที่จริงแม่ล้านต้องแม่อุทิศต้องกดลูกถามมาตอนมีขอถามขอถามมา เนี่ยที่ไม่ไปกดตะพุตะพื้มันว่าได้เด้ เกี่ยวกับ การทำงานเฮา เปรี้ยวหนึ่งเดียวเจือจุน คนสั่งคนตามอุดหนุน ต้องไปแทนคุณอย่าท้อ ทดสอบ หลายๆอย่างนะครับกับความเคลื่อนไหว การสั่งคลิป อย่าเป็นคนปากกึกเลยครับพี่น้องคันเขาไปมาหาเขาไปห้องไหนกัดบอกแน่แจ้งแน่ว่ามีที่หยัง